แล้วเพิ่งได้นึ่ง
ได้
นะคะ
ได้ช่วยกัน
ส้มตำส้มตำสามเวลา
ว้าว
ผัดหมี่ก็สามเวลาได้
เวลา
ผักลวก กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ
มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน
สไตล์สไตล์
ข้าว
อยู่ด้วยกัน
ยูทูบเบอร์ค่ะ
ข้าว
เรารัก
ข้าวไทยบ้านนี่ข้าวไม่ด่าเยอะแยะ
มาเด้อ
แต่ไม่ได้กินวันนี้
นางลงไหมอีต่อ
ไป
นางลง
ก็ อยากให้พี่น้องอยู่
พี่เพื่อนเขาไปแล้ว
กับลุงกับป้า
กำลัง
ไปนานๆหนึ่งปีสองปีสามปีก็ว่า
บอกว่าอร่อยจนนั่งไม่ได้
ยืนกินได้เยอะนะ
พี่อันนี่ อร่อยจนนั่งกินไม่ได้
นะ
มัน
อร่อยไหมอร่อย
นั่งอะไรมันจะมาบังกล้องนั่งลงมาพี่ต้นยับมาให้พี่
ดูพี่ต่อนะ
แม่ประทินขอ
พี่ต่อเนี่ย เป็นคนอร่อยที่สุด
อืม
เอามายาย
อร่อยที่สุดในโลก
เพราะว่าแกหิว
อืม
คิดอยู่ครับ
มายายมา
ใส่กล้องเพชรสมรที่ใส่พี่ต้อ
ก็
กล้องเพชรสมรที่ใส่ไปเอามาแม่
มี
วางแล้ว
กับนายด้วยแหละ
เอาจะลงเห็ดหยัง
ลง
ใน
ครบชั่วโมงแล้วก็ลงแล้วเนาะ
อย่างไรอย่างไรก็อยาก
โอ้ยเจ้ากระได
ที่วัดบ้าง
ดูกันกินข้าวนะคะ
เป็นบุญ
มาเด้อมาเด้อ
ครบชั่วโมงจะไปท่าน
ไหนๆก็ในมาอยู่กับผม
เวลาสำคัญ
ใครไม่กินคนนั้นไม่อิ่มเด้อ
อยู่ตรงนี้นั่งคุยกันจับเข่าคุยกัน
พี่นี่ไม่กินบอก
เนาะ จับเข่าคุยกันแล้วนะครับ
พี่ดา
ก็
มากินเขา
จับเข่านะ
จ้า
ตำบักหุ่งหอมๆมาแม่ดามา
จ้า
จับเข่าคุยกัน
ว่าแม่นเพชรเพชรขึ้นมือนั่นบอก แซ่บจนกินบ่ได้
ไม่อยากจะให้นายไป
โอ้ยแซ่บจนยืนจนนั่งบ่ได้
ไปแล้วมีปัญหา
แซ่บจนกินบ่ได้ มันไม่ได้ดี
จับเขาจับเขา
เจ้าเอาไปหยังลำห้อนคอย
ครับ
ดีแล้วมันบ่ลวกเจ้าบ่ถามเนาะ
อยากจะให้ไป
คอยว่า คอยว่าคอยสิกินน้ำอุ่น
วัดที่มีปัญหาวัดที่ไม่ต้องการ
บ่รู้จังได
เจ้าก็บ่บอกแล้วคอยว่าคอยเอาน้ำเนาะพี่เฟื่อง
จับเขาไว้
คอยเอาแล้วคอยเอาน้ำอุ่น
จับเขา
คอยว่าคอยเอาน้ำอุ่นมากิน
จับเขาเออจับเขา
ของปลาก็มีแก้ว
จับเขาจับเขา
มือบ่โพ่งไปแล้ว
ไปแล้วมีปัญหาเราไปเราเอาสมมตินะ
อันนี้คืออหย่าง
ปานว่าดา
อันนี้คืออ
เราเอา
อัน
หย่าง
เงินถึงล้านไปถวายวัด
ย่างอยู่ไฟเอาโลดเว้ย
เอ้าก็คอยว่าอยู่คอยเอาน้ำอุ่นมากินให้มันอุ่นก่อน
วันที่สี่ค่ะ
นะนะ
ยังกินเจ้าบัด
ผัดหมี่ไม่มีซีอิ๊ว
ไม่หรอกครับพี่น้อง
ไปเฮ็ดอิ่ม
บอก ผัดหมี่ไม่มีซีอิ๊วบอก
ปลาส้มอร่อย
คอยสิจับกล้องคอยสิจับกล้องคอยก็เล่นนี่
มากินข้าวค่ะ
เอาไว้
ถุงละยี่สิบบาทอะป้าไทยบ้าน
อันนี้คือผัดหมี่อันนี้คือส้มตำ
ถ้าถ้าเจ้า
ลวกผัก
ถ้ากินแล้วค่อยไม่ได้อยากไอ้คลิปเลยค่อยกินเลย
ปลาทอด ทอดปลานึ่งฟักทองนะคะกินข้าวแรงก่อนกลับบ้านนะคะ
อืม
มาเด้อมาเด้อนี่แหละกับข้าวบ้านเฮาตำมะฮุงตำได้ตำดีตำเศร้าตำตำเศร้าตำแรงค่ะ
<laughs> ใช่ครับผม
มันออกหลายบอกฮุง
จ้าเนาะมะฮุงกันใหญ่ท่านตำตลอดเด้อมะฮุงก็ได้
นะครับ อยากไปอยู่บ้านใน
ตำเช้าตำเย็นนะคะตำเวลาไหนก็อร่อยทุกเวลาเด้อ
ใช่ไหมครับพี่น้อง
นะของปลาทอด
เอฟ ซี เด้อ
ตำย่ำใดก็หอมย่ำนั่นเนาะ
แมน ตำย่ำใดก็แซ่บย่ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อตำมะฮุง
จับเขาก่อนคุยนะห่วยเออ
ตำมะฮุงตำย่ำไหนก็แซ่บย่ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
เด้อพี่น้องว่าอย่าง
ไปที่บ้านหันมาหาแน่
ช่างพงที่ดินแถว
คนก็สวย
มาเด้อพี่น้อง
สกลติดถนนราคาเท่าไหร่
เอาไหม ไม่เด้อ
เอาติดถนนนะ
ตำย่ำใดก็แซ่บย่ำนั่นล่ะพี่น้องเด้
ไร่ได้ละล้านนะ
อ
พอมีแปลง
ตำมะฮุง แล้วก็แซ่บ
คุณอิมเอ็มนะสวัสดีครับ
ยิ่งมีปูน้อยแห้งแซ่บหลาย
คุณดำรงนะสวัสดีครับ
ยิ่งมีปูน้อยก็แห้งแซ่บหลาย
อ๋อ ถ้าจะจับเขาไม่อยากจะมา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสมรทีวีค่ะ
นั่น กีฬาคือการจับ
ตลาดกันนะคะ
มากินข้าวแรงนำกันเด้อค่ะ
เขา
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแรงนำ
สวัสดี
บ้าน
กันจ้า
ค่ะ
เอฟซี
ตามตามคุณ
อ๋อสวัสดีคุณเพชรสมรค่ะสวัสดีทุกท่านอุ้ย
เป็นตาแซ่บค่ะคุณป้าจ้า
ในช่องเพชรสมรทีวีนะคะกินข้าวแรงนำกันเด้อค่ะเด้อ
แม่ แนะนำ
มาค่ะมาค่ะเป็นบรรยากาศกินข้าวแรงตลาดน้อยบ้านลุงพลจ้ะสงสัยเราจะเปลี่ยนเป็นไม่ใช่ตลาดน้อยแล้วเรา
มาเด้อมาเด้อ
อันนี้พักยังนี่
จะเปลี่ยนเป็น ที่ชุมนุมข้าวข้าวสามเวลาบ่
ว่า
ตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนเลย
นี่
ตื่น
หนูนา
จ้ะ
คิดว่าผักปังจะได้กินเยอะๆจะได้ได้คลิปปังๆไง
ผักกวางตุ้งพี่พี่เฟื่องซื้อ
น้อง เอฟ ซี คิดว่าผักปังต่อไปนี้
มาค่ะมาค่ะ
มาเด้อมาเด้
จะได้เอาเก็บผักปังมา
มาดู
อเมนู
อัน
กินมาขาย
นี้นะคะ
นี้คือผักสวนจากสวนยู
แล้ว จะได้คลิป
ดาม
ทูบเบอร์นะคะบักมะเขือ
ปังๆนะคะ
จับหำบุย
พวง
เอาประทัดอะปัง
กับมะเขือหนูนาไปเก็บ
ฮะ
แน่นอน
มากับนมเปรี้ยวนะคะ
ฮะ
ไปเก็บมา
ประทัด
อ๋อ
แล้วก็
จะเป็นอีหยังจ้ะ
ตำส้มตำนะคะ มีตำส้มตำเป็นแจ่วเนาะ
ไม่รู้จะจับเขาไปแล้วไปแล้ว
จกไปจกไปเข่านะ
มีหมี่กินเคียงนะคะมีนึ่งฟักทองมีปลาทอดปลาส้มทอดปลาพี่ฮันนี่นะคะ
ครับผม
สุกมันเอา
ปลา
น้องนายไหนแจ่วเหรอ
สุกมันร้อน
นะ
ปลาแห้งก็ส้มตำไงเป็นแจ่วไป
น้อง
อ้าวเหรอ
บอจับ
น้ำพริกไม่ได้เอามา
สวัสดีค่ะพี่น้อยชมพู่สวัสดีค่ะคุณปานินสวัสดี
เอากินส้มตำแทนน้ำพริกเอาแล้วพี่
นู่นพี่ต่อเป็นไร
ค่ะมามามา นี่นี่นี่
เรื่องที่วัง
เป็นนานแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ดา
เยี่ยมนะ
มันหัก
ก็
ตามความคุณ
ลุง
สวัสดีค่ะมาเด้อมากินข้าวกับแม่ดา
ขอไป
แม่ดาน่ะกินข้าวได้ตลอดเวลาเด้อค่ะพี่น้อง
ขอไป
ว่ายิ้มจักเทือร้อยหนีเลยปานกที่เสียง
ไปไถนา
ไปแล้ว
เช้า
ไปไว้แฮะ
ไปแล้ว
คือบ่ไปแต่ดุน
แม่ดาก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ
เออ
เอฟ ซี
มาค่ะมาค่ะ
นี่กินแล้วไม่อ้วนค่ะ
เพื่อ
คือไปไว้แต่ทางไป
เป๋เป๋มาเป๋
ครับ
เป๋มา
กินได้ตลอดทั้งวันนะคะ
เป๋
พี่ต่อไปไหนแล้ว
เรื่องกิน
เอฟ ซีสวัสดี
เรื่องกินนี้ยกให้แม่ดานะคะแม่ดาแม่ดาจะกินแบบว่า อ่ะกินก่อนอิ่มที่หลังล้างถ้วยล้างจานค่ะสายา
มามามา
ก็ไม่มีอะไรพูดมากมายหรอกครับพี่น้องเนาะไม่อยากพูด
มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยว ส่งหน้ากับคนขายแล้วหนูน่าจะไม่กินเขาให้เบิ่งเด้อวันนี้
พูดไปแล้ว ให้
ยายฮันนี่มาเด้อ
เด้อ
กินก่อนอิ่มที่หลัง
อืม อืม
สาวความยืด
อาบน้ำอยู่
มันมันพูดความยาวสาวความยืดเหรอแม่
พี่เขียวบอก
แล้ว
มันมันมันไม่เอา ไม่เอา
ข้อดีก็คือกินได้ไม่อ้วนนี่แหละค่ะถึงได้กิน
พูดถึงเฮฮากันดีกว่า
มาทานข้าวนะคะ
ตลอดทั้งวัน
เอฟ ซี
เพิ่งกินมานะคะนี่เพิ่งกินข้าวมายังมานั่งกินอีก
คุณแม่ส้มเกลี้ยงสวัสดีลูกเฟื่องกินข้าวกันน่าอร่อยจังค่ะ
นับบ้านไม่กินนับบ้าง ก็
มาค่ะคุณแม่อมพรมา
ก็ต้องยับไปบ่
เห็นตำบัก
ค่ะ
นะ
หุ่งกับน้ำไหลไหลเนาะ
เอาเป็นว่า
เห็นสาวเข้ามาเราเหมือนใจละลายเลย
เอาเอาหนูนา กินแบบนี้คือการแสดงนะคะการแสดงนะ
หืมการแสดง
ค่ะ
อะไรนะ
การแสดง
กินแบบนี้การแสดงด้วยเหรอ
ว่ากินแบบอร่อย
กินแบบอร่อยกินแบบมุมมามกินแบบแบบ
อืม
แบบ
กินแบบหมดเลยเลย
แบบกินแบบแบบว่าไม่เหมือนไม่ไม่ไม่เก็บ ไม่เก็บมารยาท
อืมเอาเลยตามสบาย
แต่ว่ามันร้อนมากเลยไม่สามารถแสดงได้
แสดงไม่ออก
เพิ่งออกจากห้องมาเมื่อกี้
เอา
แสดงไม่ออกว่ามันร้อน
อันนี้อันนี้งดการแสดงไว้ก่อนนะคะมื้อนี้
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวพอกินเข้าไปแล้วกลืนไม่ได้คายไม่ออกร้อนนะ
เออมันร้อนมากเลยไม่ไม่
ไม่ได้
อืม
สามารถแสดงได้
เมื่อกี้นี่ก็ยังเอาน้ำร้อนล้างมือ
เมื่อกี้แม่บุญถินไปกดน้ำร้อนมาจะกิน
สวัสดีค่ะคุณสองสวัสดีนะคะคุณเช้าหอมสูงอรุณสวัสดี
แต่ค่อยคิดว่ามีน้ำค้างอยู่ที่นี่เขาจะไปจับ
อืม
เอฟ ซีทุกท่าน
โทรศัพท์
อืม
ค่อยเคยเอาน้ำร้อนราดมือค่อย
ด้วยนะคะ วันนี้นะคะลุงพลไม่อยู่เนาะ
ราดเลยนะ
ลุงพลไปโรงเรียนนะคะ
ราดเต็มมือเขาเลยเขาร้องโอ้เลย
ไลฟ์สด
ยังดีที่มันเป็นมือ
ก็พักสักวันสองวันนะคะเพราะว่า
ถ้ามันเป็นผิวหนัง
อืม
ลูก
อย่างอื่นล่ะ
อืม
กับเด็กๆก็
เนาะ
เพราะเป็นมือมันก็
มี ส่วนตัวส่วนตัวนานแล้วเนาะ
ร้อนเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าเพิ่งไปกดมา
ร้อนแต่มันมันมือมันยังแข็งแรงกว่า
ปล่อยให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็เด็กๆ
เรารู้กันสองคนใช่ไหม
อยู่ด้วยกันเนาะ ก็เห็นว่าวันนี้นะคะลุงน่าจะพาเด็กๆไปขับ
อืม แม่บุญถินบอกว่าจะกินน้ำร้อนค่อยไม่ได้ยิน
รถขับรถมอไซค์ด้วยนะคะ
อืม แม่บอกว่าจะกินน้ำร้อนให้มันอุ่นก่อนค่อยกิน
ก็ พวกเราก็ยินดีนะคะยินดีที่จะให้ลุงนะคะอยู่กับ
ไม่กินแบบการแสดงนะคะ อืม
ไปหาลองย่างลองย่างกลับมาวันนี้
ครอบครัวเนาะ เราก็ไม่ได้ขัดอะไร
รวบรัดขั้นตอนการเด็ดผัก
เราก็อยู่ทางนี้เอาเปิดทำไมแมลงมันเยอะ
ค่อยก็จะกลับแล้ว กลับไหนกลับบ้านนี่แหละ
เออ
โอ้มีแต่แมง
ปลาส้มน่าจะอร่อยที่สุด รสละบ่
มันเป็นแค่
หมดแล้ว
ปลาส้ม
อุปสรรคค่ะเดี๋ยวก็ผ่านไปใช่
จังก็เห็น
พี่ต่อสองชิ้น
ค่ะอุปสรรคนะคะ
นี่มันไหม้มันไหม้คอย
มะเขือพวงเอามาจากไหนทำไมสวยจัง
ทำไม
ว่าอยู่มันไฟแห้ง
ตรงนั้นไงตรงนี้
บอก
ย้ำเตือนนะคะให้เราอุปสรรค
ปลูกสวนผักยูทูบเบอร์ไง
อืม
ทุกสิ่งอย่างเนาะก็จะ
ไฟมันแรง
บอกอันไหนปลา
ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะคะ
นี่นะคะมะเขือพวงมะเขือ มะเขือพวงมะเขือตอแหลหรือว่ามะเขือลายมะเขือขาวนะคะ
แล้วก็ผ่านอะไร มาเยอะเนาะ
ที่เราปลูกไว้นะคะ
ปิดตัวนี้มันจะไปตอมทางคน
เก็บมากินได้แล้วนะคะเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
ให้มันไปตอมทางคน
ของใคร
มือ
คุณพงษ์พิสวัสดีนะคะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวพี่ต่อคนเบิ่งเพิ่นมัก
เห็นลุง สอยมะม่วง สุกให้ลูก
อืมมักแก้ว
อยู่เมืองเมา
นะคะเป็นความแม่สอย
มักแมงเบิงแมงเมา
นี่นะคะ
สอยผักจ้า
ก็ยังเป็นสมุนไพรนะคะแก้ไอนะคะ
อันนี้น่าจะเย็นแล้ว อืม
คุณดำรงนะคะ
อืมเบิ่งกล้องนี่ข่อยก่อนพี่ต่อ
แก้หลายๆอย่างนะคะทั้งมีความอร่อยทั้งเป็น
ทานข้าวด้วยกันวันนี้นะคะ
เบิ่งกล้องพี่สมร
เมื่อเช้า
สมุนไพร
ข่อยก่อน
กินต้มยำก็ไปดูแล้วนะคะ
นะคะ มะเขือพวงเนาะ
คลิปนี้ก็เท่านี้นะ
จะไปแล้ว
ตอน
คะ
บ่ายสี่โมงก็กินส้มตำกับยายรองเนาะ
มะเขือพวงนะคะ
มาตอนนี้
สิบ่เฮ็ดให้กินอีกเด้
ต้มก็ได้นึ่ง
ก
อมื้อรุ่นน่ะ
ก็ได้ เอาไปปิ้งยิ่งหอมนะคะมะเขือพวงเด้อ
็ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะคะที่พี่
เอฟซีเด้อ
ค่อยหาแต่ลงเมื่อกี้นี่ยังสิมาให้ค่อยเบิ่งบ่
หนูนาซื้อให้นะคะ ซาบีน่า
เอาไปไล่
อืม
อ่ะก็
ไปเรื่อยๆต้องยามแลง
ก็ดูให้หนูนากินข้าวก่อนดิพี่ต่อ
อืม
เออ
อืม
เราจะเอาไฟที่ไหนสอง
เอาไปปิ้งนะคะหอมหอมเด้อมะเขือพวงเด้อเด้อ ลองไปปิ้งลองเบิ่ง
ร้อนแรงไปไหน
มันสิแซ่บกว่าฮอดต้มฮอดนึ่ง
มาค่ะมาค่ะ
อืม
ระยะทาง
คันเขาคันห้าวผ้าหงายลงเนี่ยคันได้เสร็จนะฮะ
กิน
ผมทำอะไร
อร่อยเนาะ
อืม
มันลุกเดิงลุกเดิง
ระยะทาง
มันเย็นดัง
ที่ถือมา
เอา
มันดึงดังดึงดัง
โอ้ตำบักหุ่งผัดขายดีมากเลย
การเวลาที่สี่คน
อร่อย
ฝีมือหนูนาหนูนาก็สารพัด
มัน มันไม่มีแจ่วไง
สารพัดเก่ง
บ่ข่อยบ่ได้เก่งข่อยจำเป็นต้องเฮ็ด
เป็นได้ทุกสถานการณ์
ขอยบอกแล้วว่าทุกอย่างข่อยจำเป็นเบิด
เพราะซับไผ
โทรศัพท์เขาทางโน้น
อัน
ที่เฮ็ดเฮ็ดนั่นคือจำเป็นต้องเฮ็ด
เสริมสวยก็ได้
เอาอันนั้นเรื่อง
เป็นแม่ค้าขายน้ำก็ได้
มั่วได้หมด
อัน
หมอนวดแผนไทยก็ได้
ข่อยซักรีดเสื้อผ้าเก่งมากเลยนะข่อยจะบอกให้
อืมซักรีดเสื้อผ้าก็เก่ง
เก่งมากๆเลย
วันนี้ตั้งใจว่าจะให้หนูนาย้อมผม
ลูก
แต่ว่ามืดแล้ว
เจ้ารู้ว่าว่าลูกค้าข่อยมาจากพัทยาพุ่นน่ะ
บอก
มาซักรีดน้ำข่อยแค่ มาจากพัทยาพุ่น
อ้าวมือนี่ย้อมผมให้ข่อยบ่กินเขาวแล้ว
ฮะ
ย้อมผม
มืดแล้วเราจะไปล้างตอนไหนแล้ว
เจ้าก็บ่เบิ่งเวลาเวลา
เอาย้อมโลดมันสิบ่ทันเวลา
อ๋อยอมไม่เฉยแล้วไม่ได้ เอาไปล้างเอง
เออย้อมแล้วไม่ได้เอาไปล้างเอง
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่ดา
เอ้า ก็จะสวยสักหนึ่งวันหน่อยไปเอาลูกสะใภ้น่ะ
เอามือฮื้อบ่แม่นบ่
ปิ่นเป็นหกวัน
เอามืออื่นกะสิยากเนาะ
คือสิอยากไปยัง
เอาลากขาซักนี่
ทีหลังอย่าโฆษณานะหนูนะ ทีหลังอย่าโฆษณา
เปิดว่าเป็นเวลาเนี่ยก็สิซักค่าค่านอกเวลาเด้อ
เอา ก็บริการทุก ยี่สิบสี่ชั่วโมง
บ่ ก็
ร้านของหนูนา
บ่ก็เห็นบอลก็อยากนอนเลย ก็บ่ยินสี่ชั่วโมง ก็คือฮอดบอลแห้งคำมานี่ก็อดอยู่ซื่อๆ
เอาสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอา
เอาจังซี่ข่อยตกลงสิเฮ็ดให้เจ้า
มื้อนี้บ่
อืมขึ้นนี่ล่ะ
หลังกินข้าวอิ่มโอ้ย
เอาหลังจากเขาอิ่มแต่ข่อยเมียนของแหน่ล้างตัวล้างซ้ำนะ
อ๋อมันก็สิดึกเนาะ
เจ้าไปสาหัวมาเจ้าอย่าเก่า
อ่า
แค่นั้นแหละ
ได้ทันทีเดี๋ยวนี้เลย
สระผมแต่ห้ามเกา
เขาสักคนแน่ขันว่ากันเลย
ยอม
เป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ
หรือเจ้าแสบข่อยสาหายยี่นี่
อ่าสวัสดีนะคะ โอ้ยบ่มีไปปากไปเว้านะกับมาทั้งหลายเนาะนี่
ปกติขอรีดขอรีดพานี่ตัวละสิบบาท
อ่าสวัสดีนะคะนี่ค่ะเบิ่ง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 
แม่นมา
สิบบาทสิบห้าบาท
ฟังเบิ่งโสกันเด้อค่ะ คุณเสรีนะคะป้า
หรือพารับจ้างเนี่ย
อันนี้แหละค่ะเขา
สวัสดีครับคุณกัน
ไปไหน
ว่า
จมนนะครับให้
เนา
ถ้าผู้
หัวใจพลังบวก
ะ
ใดมา
มาสาม
คุณน้อย
ผิดเวลานี่
ดวงครับขอบคุณครับ
ว่าซั่นนะ
มาเล่งคอยนี่คอยคิด
สวัสดีครับคุณสุ
อันนี้ฟัง
ยี่สิบห้าบาท
กัญญานะครับ
ฟังฟังเบิ่งโสกันฟัง
ต่อตัว
ให้หัวใจ
เวลา
เบิ่งโส
พลังบวกมาสามดวงครับขอบคุณครับ
กินข้าวเขาก็ให้คุยกันแน่เนาะแม่พี่เนาะ
อืม
อ่า คุณน้อยคุณน้อย
เจ้าเจ้าเสีย
สวัสดีค่ะ
ฟังฟัง
ว่าว่า
คุณสุทธิ
ฟังเบิ่งโส
ขอคิดยี่สิบห้าบาท
ศักดิ์สวัสดี
กันเด้อ
หน้าตา
คิดยี่สิบ
ค่ะคุณ
เสยเลย
ห้าบาทอืม
นิ่ม
เพราะว่าขอคิดค่าเร่งด่วน
สวัสดีค่ะคุณพานินี
อ่าแล้วอันนี้ล่ะ
มีเพื่อนกินข้าว
ขอคิดเจ้า
คิดเพิ่มอีกสองเท่าบ่
น่าอร่อยนะคะป้าจ้า
อืมขอคิดสองร้อย
คอยสิไปนอนตัดสินใจก่อนค่ะนะ
สวัสดีค่ะคุณลำพร
อันไม่ดา
จ้ะ
ไปเบ้าปานนั่นเขาไปสิย่องเอาเองจ้ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ากิน